หลังจากที่เพจ Facebook ไพรวันวรรณบุตรได้มีการโพสต์แฉข้อมูลของพระมหารูปหนึ่งในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ในลักษณะชายรักชาย ก่อนที่เวลาต่อมาจะมีการโพสต์พิกัดของพระที่จำวัดอยู่ คือวัดหางน้ำตำบลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ ผู้สื่อข่าวจึงได้เดินทางไปยังวัดหางน้ำในพื้นที่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ตามที่พบว่ามีการแชร์ข้อมูลในเพจ Facebook ก็พบว่ามีชาวบ้านในพื้นที่หลายรายที่ทราบข่าวต่างเดินทางมารวมตัวกันอยู่ภายในวัดเพื่อเตรียมเข้าสอบถามข้อที่จริงกับเรื่องที่เกิดขึ้นส่วนวัดดังกล่าวทราบว่ามีพระมหานพพลเป็นเจ้าอาวาสแต่ในขณะที่ผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงทราบว่าเจ้าอาวาสได้เดินทางออกจากวัดไปตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาโดยมีพระเลขาที่อ้างว่าพระมหานพพลเดินทางออกจากวัดไปรับกิจนิมนต์ต่างจังหวัด ผู้สื่อข่าวได้สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับพระมหานพพลทราบว่านอกจากจะเป็นเจ้าอาวาสวัดหางน้ำและเจ้าคณะตำบลท่าตะโกอำเภอท่าตะโกแล้วยังถือเป็นศิษย์เอกคนสนิทของหลวงพ่อพัดเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดนครสวรรค์ด้วย ส่วนข้อมูลที่ถูกแชร์ในเพจของไพรวันวรรณบุตรนั้นชาวบ้านที่มารวมตัวกันในวัดหางน้ำต่างเชื่อว่าน่าจะเป็นการแฉพฤติกรรมของพระมหานพพลแต่ชาวบ้านต่างไม่เชื่อสิ่งที่มีการแฉข้อมูลออกมา อย่างไรก็ตามจากการสอบถามนายขนองชัยมงคลหนึ่งในกรรมการวัดหางน้ำ ตามที่เพจ Facebook ไพรวันวรรณบุตรได้ออกมาแฉพระมหานพพลและเชื่อมั่นว่าเจ้าอาวาสไม่มีพฤติกรรมอย่างที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอนเพราะที่ผ่านมาท่านไม่เคยมีพฤติกรรมที่เสียหาย ขณะที่นายวิเชียรศรีไพรกรรมการหมู่บ้านที่ทราบข่าวและเดินทางมาที่วัดกล่าวว่าไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดที่พระมหานพพลจะมีพฤติกรรมอย่างที่ถูกกล่าวหาเพราะตนสัมผัสได้ว่าตั้งแต่ที่ท่านย้ายมารักษาการเจ้าอาวาสและเลื่อนขั้นเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดแห่งนี้ท่านไม่เคยทำอะไรเสื่อมเสียแม้แต่เรื่องเงินทองของวัดส่วนเรื่องรถยนต์ที่มีการแชร์ข้อมูลว่าท่านนำเงินที่ได้จากการปลุกเสกพระไปซื้อรถยนต์ให้เด็กใช้นั้นตนไม่ทราบข้อมูล จึงมองว่าข้อมูลที่ถูกนำออกมาแฉนี้มีเบื้องหลังการขัดแย้งของเรื่องตำแหน่งหรือไม่และหากไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจริงๆการมาให้ข้อมูลกล่าวหากับพระมหานพพลแบบนี้ชาวบ้านไม่เชื่ออย่างที่มีการกล่าวหาอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันพระครูนิมิตชโยดมเจ้าอาวาสวัดท่าตะโกและเจ้าคณะอำเภอท่าตะโกได้เดินทางมายังวัดหางน้ำเพื่อตรวจสอบข้อที่จริงกับเรื่องดังกล่าวและได้มีการเรียกคณะกรรมการวัดหางน้ำทุกคนร่วมเข้าให้ข้อมูลและสอบถามตามประเด็นที่มีการออกมาแฉข้อมูล
เอาถ้าตามความรู้สึกผมนะ ผมฐานะกรรมการวัด ผมยังมีความเชื่อมั่นในตัวเจ้าอาวาส 100% นะ เพราะที่ผ่านมาท่านไม่มีประวัติเสียหาย แต่ว่าถ้ามันมีข่าวอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย ถ้าพยานหลักฐานมันมีชัดเจนนะ ผมก็อยากให้เปิดมาเลย ให้รู้พร้อมๆกัน ทั้งชาวบ้านทั้งกรรมการแล้วก็ คนไทยเนี่ยจะได้รู้กันให้พร้อมๆกันเนาะ เราถือว่าความจริงคือความจริง ถ้าคนเราทุกวันเนี่ยถ้ามันมีความผิดใครก็ปกป้องใครไม่ได้หรอก
คือตอนนี้เราก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเห็นคลิปตรงที่เขาเอ่ยอ้าง
เราต้องการเห็นพยานหลักฐาน เพราะเราเองก็เราก็ไม่รู้เหมือนทุกๆคนสงสัยใช่ไหมครับ ถ้าความจริงมัน หลักฐานมันมีเนี่ยโชว์มาเลยอย่าให้มันยืดเยื้อ มันไม่มีประโยชน์
แล้วอยากจะฝากบอกอะไรครับนะครับให้เขาเปิดหลักฐานหรืออะไรครับ
ครับ ก็ถ้า ความจริงมันเปิดเผยเนี่ยถ้ามาพยานหลักฐานมันชัดเจนเนี่ย ก็เปิดมาเลยไม่ต้องไปเล่นข่าวอะไรมันยืดเยื้อหรอก
คิดว่าที่เขาทำแบบนี้นี่เพื่ออะไรมีจุดประสงค์อะไรไหมครับ
เราก็ไม่ทราบไม่ทราบ
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าทุกวันเนี่ยสังคมทุกวันเนี่ยมันยาก
ขอข้อมูลไม่ได้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเรื่องมันมาเป็นไงเราก็ไม่รู้เรื่องมันมาเป็นไงเราก็ไม่รู้
สกัดดาวรุ่งหรืออะไรยังไงเนี่ยเราก็ไม่รู้เรื่องนี้ในวงการของเขาเราไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
แต่ความส่วนตัวนี่ท่านเชื่อไหมพี่เชื่อไหม
ผมไม่เชื่อครับเพราะว่าที่ผ่านมาท่าน ปฏิบัติ ตัวแบบ ไม่มีอะไรให้เคลือบแคลงเอาไว้ง่ายนะการเงินการทองทุกอย่างนี่ โปร่งใสไม่มีปัญหาอะไรเลย